ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉาย ยี่ห้อLumintop นะครับ Lumintop tool AA 2.0 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็คือ หลอดเดิมมันเสียนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าใส่ถ่านเบอร์ไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใส่ถ่านได้ 2 ขนาด ใส่ถ่านทั้ง2A ก็คือ AA ได้แล้วก็ 14500 ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ถ่าน 14500 เนี่ย ค่าความสว่างจะอยู่ที่ 650 ลูเมน นะครับ แต่ตอนนี้ผมลองด้วยถ่าน 2A หรือถ่าน AA นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะ นี่นะครับ นี่ถ่าน 2A นะครับ แบบชาร์จได้นะครับ ถ่าน 14500 ผมก็มีนะ เดี๋ยวผมขอลองทีละอย่างก่อน โอเค มี 4 ระดับแสงนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็กด 3 ครั้งติดกันนะครับ จะเข้าโหมดกระพริบนะครับ มันกดยากหน่อย 1 2 3 มันจะกดยากนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ตัวไฟฉายหรือ ตัวไดเวอร์เองนะครับ หรือผมกดไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ กด 2 ครั้งนะครับ ไม่ ตัวนี้จะเข้าโหมดกระพริบยากนิดนึง น่าจะเกิดจากตัวไฟฉายเองนะครับ ทำให้ กดเข้าโหมดสต็อปยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาถ่าน 14500 มาลองนะครับ ว่า จะลองดูว่าค่าความสว่างมันได้ขนาดไหนนะ เอาถ่าน 14500 มาลองเปิดดูนะครับ ว่ามันจะสว่างขึ้นกว่าเดิมไหม นะครับ เดี๋ยวผมขอลองวัดไฟก่อนว่าถ่านมีไฟหรือเปล่านะครับเพราะว่าชาร์จทิ้งไว้นานแล้ว อ๋อยังมีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูถ่าน14500กัน นะ เอาถ่าน 2A ออกนะครับนี่ถ่าน 2A แล้วก็ตอนนี้จะเป็นถ่าน14500นะครับ14500กับถ่าน 2A เนี่ยขนาดมันเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ขนาดมันเท่ากันแต่โวลต์ไม่เท่ากันนะ ตัวนี้จะแค่ 1.2 โวลต์ถ่าน 2A นะครับ ถ่าน 2A ไฟจะแค่ 1.2 โวลต์แค่นั้นนะครับแต่ส่วนเจ้า 14500 นะครับไฟจะแรงกว่าไฟอยู่ที่ กระแสต่ำสุดอยู่ที่ 3.7 แอมป์นะครับแล้วก็กระแสสูงสุดอยู่ที่ 4.2 โวลต์ แต่ถ่าน 2A อยู่ที่ 1.2 โวลต์นะครับกระแสเลยต่างกันค่าความสว่างก็ต่างกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใส่ถ่าน2ใส่ถ่าน14500นะครับตัวไฟฉายจะสว่างกว่า นะครับกด double click นะครับเวลาเข้าโหมด strobe ก็คือ double click นะ เข้าโหมด strobe เนี่ยสว่างผมยอมรับว่ามันสว่างนะครับ ค่าความสว่างอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่650ลูเมนเลยก็คือตามเต็มสเปคเลยนะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาแล้วเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเกิน650ลูเมนนิดหน่อยนะครับประมาณ700ลูเมนได้นะ ถ้ามองจากสายตานะครับไม่ได้ผ่านเครื่องวัดนะครับ นี่นะครับ ใส่ถ่าน 14500นะครับจะกดโหมดกระพริบง่ายกว่า นะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ driver แล้วนะครับ โอเคครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือหลอดเสียนะก็ใส่หลอดรุ่นเดิมให้เลย XPL HD นะครับ หลอดตัวเดิมนะครับโอเคก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเตรียมตัวส่งกลับได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ พี่ที่ท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกอาการทุกรุ่นนะครับ ว่าซ่อมได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพ่อค้าใจดีนะ ไม่กัดไม่ดุนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นครับขอบคุณครับ